ทำอาหารมื้อแรก ห้า สีให้ลูกกินด้วยเนเจอร์เครื่องนึ่งพร้อมปั่นอาหารเด็กรุ่น FM หนึ่ง
ช่วยกันเลี้ยงลูก
เมื่อลูกอายุถึง หก เดือนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องเตรียมอาหารมื้อแรกสำหรับลูกแล้ว เด็กอายุ หก เดือนเนี่ยจะไม่สามารถกินนมแม่ได้เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป เพราะว่าสารอาหารเนี่ยมันจะไม่เพียงพอ โดยส่วนใหญ่นะก็จะข้าวขาวเนี่ยไปบดจนกลายเป็นโจ๊ก แล้วก็ผสมกับนมแม่เพื่อให้ลูกได้กิน และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นอาหารชนิดอื่นๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายตามฤดูกาล อย่างเช่น ข้าว ใบตำลึง ฟักทอง บรอกโคลี แครอทเป็นต้น แต่อาหารลูกอายุ หก เดือนเนี่ยจะกินเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นะ เพราะว่าลูกยังเคี้ยวไม่ได้ ลูกผมยังฟันไม่ขึ้นเลยครับ อาหารของลูก หก เดือนเนี่ยเลยต้องมีลักษณะคล้ายๆโจ๊ก หรือเป็นของเหลวๆ เพื่อให้ลูกได้ฝึกเคี้ยวฝึกกลืนได้ง่ายขึ้น โดยวิธีการทำนะครับ ก็จะเอาวัตถุดิบต่างๆ ที่เราว่ามาเนี่ย อย่างเช่นข้าว ฟักทอง แครอท ไข่แดง เอามาทำให้สุกก่อน แล้วก็เอามาบดขูดคั้นตำเพื่อเตรียมอาหารให้เด็กอ่อน ซึ่งในการทำอาหารสำหรับเด็กครั้งหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าเราใช้เวลาเยอะมาก เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มจากนึ่งจนมันสุกก่อน แล้วเอามาบดขูดคั้นตำจนมีลักษณะเหมือนโจ๊ก ดังนั้นผมเลยต้องมีตัวช่วยหน่อย เนเจอร์เครื่องนึ่งพร้อมปั่นอาหารสำหรับเด็กรุ่น FM หนึ่ง ที่ทำให้การทำอาหารสำหรับเด็กอ่ะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเยอะ โดยตัวเครื่องมีดีไซน์ที่ทันสมัย สามารถวางเป็นเครื่องประดับภายในบ้านได้เลย มี สอง สีให้คุณเลือก คือสีฟ้าเทาและสีขาวเทา สวยทั้งคู่สำหรับเนเจอร์ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือตัวเครื่องและโถใส่อาหาร โดยตัวเครื่องนึ่งด้านบนเนี่ยจะมีอยู่สองปุ่ม คือปุ่มหมุนสำหรับตั้งเวลานึ่ง และปุ่มกดสำหรับปั่นอาหาร โดยปุ่มหมุนเนี่ยใช้ควบคุมเวลาในการนึ่ง ซึ่งสามารถเลือกเวลานึ่งได้นานสุดถึง สามสิบ นาที หมุนได้ตามที่เราต้องการเลย หรือดูจากอาหารที่เราจะทำก็ได้ โดยตัวเครื่องด้านข้างเนี่ยก็จะบอกด้วยว่าอาหารชนิดไหนใช้เวลานึ่งกี่นาที ส่วนปุ่มกดที่ใช้ในการปั่นอาหาร โดยปุ่มนี้จะเป็นตัวควบคุมให้อาหารละเอียดหรือหยาบ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เรากดปุ่ม ต้องบอกก่อนว่าเนเจอร์เครื่องปั่นพร้อมนึ่งอาหารสำหรับเด็ก ไม่ได้ทำมาเพื่อการปั่นวัตถุดิบแข็ง อย่างเช่นน้ำแข็งก้อนหรือกระดูก เพราะว่าใบมีดอาจจะพังเสียหายได้ ด้านหลังเครื่องก็จะมีถังน้ำสแตนเลสอยู่ ที่มีขนาดกว้างทำความสะอาดง่ายสำหรับใส่น้ำเพื่อให้เป็นไอน้ำในการนึ่งอาหารให้สุกนั่นเอง แนะนำว่าใส่น้ำให้พอดีแถบแม็กสีแดงทุกครั้งด้วย เพื่อป้องกันน้ำแห้งก่อนหมดเวลานึ่ง ส่วนไอน้ำจะออกมาจากช่องเล็กๆตรงนี้เข้าสู่โถปั่นเพื่อเป็นการนึ่งอาหารด้านในได้เลยสำหรับโถปั่นเนี่ยก็จะมีตัวโถที่มีใบมีดด้านล่างสำหรับการปั่น ตะกร้าหนึ่งที่มีด้ามจับดีมากเลยนะ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยไม่มีด้ามจับให้ เวลาเทของก็จะไม่ค่อยสะดวก แถมเสี่ยงของร้อนลวกมือด้วย ฝาปิดโถปั่นจะมีระบบ safety lock ไม่ต้องกังวลเรื่องฝาจะหลุดหรือเปิด ขนาดเครื่องยังทำงานอยู่ โดยโถปั่นก็จะแบ่งการทำงานเป็น สอง แบบ คือการนึ่งและการปั่น โดยการนึ่งเนี่ยเราจะใส่ตะกร้านึ่งลงไปในโถด้วย ส่วนการปั่นก็ไม่ต้องใส่ตะกร้าลงไป สามารถใช้งานได้เลย แต่อย่าลืมว่าเวลาใช้งานโถปั่นให้ปิดฝาให้เรียบร้อย และติดตั้งให้ถูกวิธีก่อนการใช้งานทุกครั้ง ส่วนเรื่องของวัสดุปลอดภัยแน่นอน ไม่มีสาร บี พี เอ เป็นส่วนประกอบในพลาสติกทำโถปั่นทุกชิ้น โดยตะกร้านึ่งทำจากพลาสติก พี พี และโถปั่นที่ทำจากพลาสติกไททันที่ใสและทนทานแถมยังทนความร้อนสูงได้อีกด้วย ทีนี้เราก็มาดูวิธีการทำอาหารให้เด็กอายุ หก เดือนกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากเมนูสำหรับเด็กก่อนเลยว่า เราจะทำอะไรให้ลูกกินดี ผมเลยขอแนะนำฟักทอง แครอทตำลึงบรอกโคลีไข่แดงต้มสุก และข้าวไรซ์เบอร์รี่ หลังจากที่เราเตรียมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดประมาณลูกเต๋า หนึ่งจุดห้า เซน และคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย เราสามารถทำอาหารทีเยอะๆ เพื่อนำอาหารเด็กเนี่ยเอาไปเก็บเป็นสต็อกให้เด็กกินในวันถัดๆไปได้ด้วยนะครับ หลังจากการเตรียมการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำน้ำมาใส่แทงน้ำสแตนเลสด้านหลัง ใส่ให้พอดีกับขีดเส้นสีแดง แล้วปิดฝาให้สนิทนำอาหารที่เราจะนึ่งเนี่ยใส่ลงไปในตะกร้านึ่ง แล้วนำตะกร้านึ่งเนี่ยปิดฝาให้สนิทนำเข้าไปติดตั้งในเครื่องนึ่งให้ถูกต้อง จากนั้นก็หมุนปุ่มควบคุมเวลานึ่งให้เหมาะสม แล้วไฟจะขึ้นเตือนว่าเครื่องนึ่งกำลังทำงานอยู่ ก็รอจนกว่าจะนึ่งเสร็จ เอาเวลานึ่งตรงนี้ไปเล่นกับลูกก่อนเลยก็ได้นะ เมื่อเสียงดังปิ้ง ก็แสดงว่านึ่งครบเวลาแล้ว แต่ผมแนะนำให้รอก่อนสัก สิบห้านาที แล้วค่อยมายกโถออกจากเครื่องนึ่ง เพื่อป้องกันไอน้ำร้อนพุ่งออกมาจากเครื่องนึ่ง ส่วนแทงน้ำด้านหลังเนี่ยไว้ทำอาหารเสร็จก่อนแล้วค่อยมาล้างทีเดียว เพราะว่าร้อนมากๆ แล้วถ้าเกิดรีบเปิดเนี่ยไอน้ำร้อนก็จะพุ่งออกมาให้ระวังหน่อยนะให้ลองสังเกตดูนะครับ นอกจากผักผลไม้แล้วก็ของหลายๆอย่างที่ผมนึ่งไปเนี่ย เราจะได้น้ำที่เกิดจากการนึ่งอาหารเด็กมาอีกด้วย ซึ่งมันก็คือน้ำซุปนั่นเอง จะเก็บเอาไว้ทำอย่างอื่นให้เด็กกิน หรือจะมาผสมกับอาหารที่เราทำเสร็จแล้วให้เด็กเลยก็ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาของที่เรานึ่งได้เนี่ยเอามาปั่นอีกรอบนึง ซึ่งเราสามารถเอาทั้งหมดเนี่ยลงไปปั่นได้เลยก็ได้ โดยปริมาณการปั่นเนี่ยไม่เกินครึ่งถ้วย จะมีขีดบอกอยู่ว่าใส่ได้แค่ไหน อันนี้ผมขออนุญาตใส่ทีละอย่างนะครับ เพราะผมอยากได้อาหารเด็กห้าสีนั่นเอง แล้วก็นำโถปั่นเข้าไปติดตั้งที่เครื่องนึ่งอีกรอบหนึ่ง แต่รอบนี้เราจะปั่นให้ละเอียดเลย เพื่อให้ลูกได้กินอาหารง่ายๆด้วยสำหรับความละเอียดเนี่ยเป็นไปตามวัยของเด็กนะ เด็กอายุ หก เดือนเนี่ยต้องละเอียดให้มากที่สุด และหลังจากนั้นค่อยๆลดความละเอียดลงเรื่อยๆ ด้วยการปั่นให้น้อยลง เพื่อให้เด็กเนี่ยได้ฝึกเคี้ยวอาหารเอง หลังจากติดตั้งโถปั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กดปุ่มปั่น ส่วนเวลาปั่นอาหารเนี่ยก็ต้องกะเองนะว่าจะเอาละเอียดหรือหยาบแค่ไหน แล้วก็ในการปั่นแต่ละครั้งเนี่ยไม่ควรกดปุ่มนานเกิน สิบห้า วินาที เอาจริงๆนะ สิบ วินาที สอง ครั้งก็เละเป็นโจ๊กแล้ว เพียงเท่านี้เราก็จะได้อาหารเด็ก หก เดือนมาแล้วจ้า แบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกกิน และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เทใส่ภาชนะสำหรับเก็บอาหารเด็กที่มีฝาปิดมิดชิด และเก็บไว้ในตู้แช่แข็งให้เรียบร้อย เมื่อเราใช้เครื่องเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะครับ โดยเราสามารถแกะโถปั่นออกมาได้เป็นชิ้นๆ ก็คือฝาปิดโถปั่น ตะกร้านึ่ง แล้วก็โถปั่น ส่วนโถปั่นเนี่ยเราสามารถเอาใบมีดออกมาได้ด้วยนะ โดยวิธีการเอาใบมีดออกเนี่ยก็จับตัวล็อกใบมีดทั้งในโถปั่นและด้านล่างของโถปั่น หมุนไปตามเข็มนาฬิกาเพื่อปลดล็อก แล้วก็ดึงออกมาได้เลย ด่านสุดท้ายคือซีลกันน้ำด้านในโถปั่นเนี่ยก็สามารถดึงออกมาได้เหมือนกันสำหรับเซตโถปั่นเนี่ยให้ใช้ฟองน้ำและน้ำยาล้างขวดนมในการทำความสะอาดก็เพียงพอแล้ว ส่วนตัวเครื่องนึ่งเนี่ยให้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาด บีบพอแห้ง เช็ดก็พอ แต่ฆาตกันในถังน้ำสแตนเลสเนี่ยให้ใช้น้ำส้มสายชู ห้าสิบมิลลิลิตร ผสมกับน้ำเปล่า ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทลงไปในแทงได้เลย รอประมาณ สามสิบ นาที หรือนานกว่านั้น เราก็ค่อยเทน้ำส้มสายชูผสมน้ำออก จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เช็ดแทงน้ำให้แห้ง แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นอกจากนั้นเนเจอร์เครื่องนึ่งพร้อมปั่นอาหารเด็ก ยังสามารถอุ่นขวดนมได้ด้วยนะ ส่วนวิธีการทำมีบอกอยู่ในคู่มือ สรุปเนเจอร์เครื่องนึ่งพร้อมปั่นอาหารสำหรับเด็กรุ่น เอฟ เอ็ม หนึ่ง ที่ผมชอบอ่ะ เพราะว่าทำให้การทำอาหารสำหรับลูกเนี่ยกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลย ลดเวลาการทำอาหารให้เด็กได้เยอะมากๆ ไม่ว่าเวลาที่จะต้องนึ่ง หรือเวลาที่จะต้องมาบดข้อที่สอง เราสามารถควบคุมระยะเวลาในการนึ่งตามวัตถุดิบที่เรามาทำอาหารให้เด็กกิน และยังมีตะกร้านึ่งที่ทำให้เราสามารถแยกน้ำจากการนึ่งหรือน้ำซุปออกมาให้เด็กกินได้ หรือเอาไปผสมอาหารให้เด็กกินอีกรอบนึงก็ยังได้ การทำความสะอาดเนี่ยล้างได้ทุกจุดเลย เพราะว่าเราสามารถแกะใบมีดออกมาได้ด้วยนั่นเอง มั่นใจได้สะอาดแน่นอน สามารถอุ่นนมได้ด้วยนะ ในกรณีที่เราลืมเอานมออกมาจากตู้เย็นทำให้ลูกไม่พอใจเพราะว่ามันเย็นเกินไปนั่นแหละ และอย่างสุดท้ายเมื่อลูกเราโตขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถเอาไปทำอาหารอย่างอื่นต่อได้อีก อย่างเช่นซุปฟักทอง ซุปข้าวโพด หรืออาหารอย่างอื่นตามที่เราจะสรรหาได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ทำอาหารมื้อแรก ห้าสีให้ลูกกิน ด้วยเนเจอร์ เครื่องนึ่งพร้อมปั่นอาหารเด็กรุ่น เอฟ เอ็ม หนึ่ง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สนใจแนะนำมีคำถามสามารถคุยกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่วยกันเลี้ยงลูกขอบคุณมากนะครับ